กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยฮะ อยู่กับผมกันอีกแล้วฮะ โนหนึ่งกันตบปลาอืม ก็วันนี้ Fishing Watch <coughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ซึ่งวันนี้งบเท่านี้ผมบอกเลยว่าผมเล่นอะไรพี่ลีแน่นอนฮะ คือการเข้าก่อน Expert ฮะ คือเราจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ มันจะมี Object เนี่ยปลาพิเศษใช่ไหมอ่า นี่นี่พวกนี้ คือวันนี้ผมจะเล่นแต่ของพิเศษเลย อ่า ก็คือพวก อ่า Dragon King เอ่อ ทะเลเพลิง Thor Hammer อะไรพวกเนี้ย ก็แบบ ไอ้นี่เลย เล่นหมดเลยเนี่ย Dragon วง Dragon เวียเนี่ย เล่นหมดเลย แต่บอสเนี่ยผม อ่ะ เล่นให้ได้ แต่ว่าจะต้องเว้นนิดนึง เออ เราจะไม่เล่นปลาตัวอื่นนอกจากนี่เลย ปลาพิเศษ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เออ มันจะโอเคหรือเปล่า หรือยังไง นะ ปรับสิบเลย เราเปิดของไอ้นี่ก่อน ทะเลเพลิงก่อน ไม่มาว่ะ อ่ะ ปูหน่อย ปู เอ้ย ปูมันอยู่ในปลาพิเศษปะวะ เดี๋ยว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  ปู <laughs> ปูมันอยู่ในปลาพิเศษหรือเปล่า เอ้า ปูไม่อยู่ แล้วปูอยู่ไหน อ๋อ ปูอยู่นี่ เอาไม่เกี่ยวกัน เอาเราเปลี่ยนเฟส รอแป๊บนะครับ มา ลุย <coughs> คิงนะ เอ้ย อะไรนะ มังกี้ เออ อยู่ในพิเศษเหมือนกันก็ใส่ไปก่อน อันนี้ปืนสิบเลยนะ ไม่มาวะ เชี่ยตัวนี้ยากจริง อ่ะ ดราก้อนเวียกัน <laughs> ชิงสามารถเนี้ย ชิงไป โอ้ เอาเรื่องว่ะ <coughs> ตึงชิปเป่ง ฮัลโหล ไอ้หนุ่ม ว่าท่าไม่ค่อยดีนะ ถ้า ถ้าผมเล่น ปืนสิบเนี่ย เฮ้ย เชี่ย คือมันเกินไปบางทีอะ วงนอกแน่ มึงให้กู นั่นไง กูว่าแล้วมึงให้กูวงนอกแน่นอน ว่านะห้าดีกว่า ดูทรงคือห้าดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า เออ สมชื่อที่เป็นบอสจริงๆนะไอ้น้อง อ่า ไม่ใช่กูแล้ว จังหวะเนี้ย กูงงจัด อืม เล่นตั้งนานมึงได้ สุดเพื่อน เออ เอาเข้าไป เอานี่เล่น เล่นนี่ก็ได้มา กูเล่นนี่ก็ได้ ไม่มา เจ็ดห้า โอ้โห กูจอดเลย เจอเจ็ดห้าไป มาดิ อ่ะ เนี่ย ของใคร อ่ะ ไม่ใช่ของกู อ่ะ ไม่ใช่ของกู มึงดูมันทำ บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย โอ้ บ้าไปแล้วไอ้ชาย แม่งสะกิดนิดเดียวแม่งได้ โอ้ ดูจบที่มันอีกเนี่ย อืม อ่ะ ดู มันอีกแล้ว เอาเลยเพื่อน ดูมันดิ สามดอกอ่ะ คิดว่าไง แล้วผมนั่งเศร้าอย่างเงี้ย คิดว่าไง โอ้ ยอม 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 ยอมแล้วจ้า แม่งจากสองร้อยเด้งมาสองพัน เด้งมาพันสองอะ โคตรเอาจัดอะ อืม สงสัยวันนี้คือไม่ใช่วันของผม อืม จริงๆ เพราะไม่มีอะไรมานะ ตั้งแต่ผมที่ผมเล่นมา โอเค ก็คงจะเท่าไหร่วะเนี่ย สองพันแน่ๆ สองพันกูโดนแน่ๆ ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเล่นไอ้กระสุนฟรีจบก็พอแล้ว เพราะแม่งไม่ work แล้ว อืม เขาแม่งตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ผมเล่นเลย ไม่มา อืม มันก็คือทรงแม่งได้ ใจแม่งถึง อืม ไม่ว่าผมจะใจถึงแค่ไหน มันก็ไม่มาแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นเราชิ่งกันดีกว่า เออ ก็ถ้าถ้าตบเสร็จได้ก็ ก็ ก็ดี แต่ว่าคงจะยากนิดนึง เพราะพี่แกก็ เฮ้อ <laughs> คือถ้าผมเล่นก็คือไม่มาอยู่แล้ว ประมาณนั้นนะฮะ ปล่อยไปก่อน อันนี้ผมขี้เกียจกดข้ามแล้ว รอเลย แต่ท่านผู้ชมอย่ากดข้ามนะ กดติดตามให้ผมด้วย อืม <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ เออ คือมันเป็น น่าจะเป็นช่วงๆมัน อืม ถ้า ถ้าคน คนแรกได้ปุ๊บอะ ถ้าคนนั้นอะเล่นต่อคือได้ อืม คือสามารถจบบอสตัวนั้นได้เลย อืม คือมันจะเป็นแนวแนวนี้นะ สเต็ปนะ กบ กบก็ถึงว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่เหมือนกัน ศูนย์ฟรี ยิงศูนย์ฟรี อืม แล้วก็ได้ เอ้ย เอาดิ <laughs> ใส่ดิน้อง ใส่ไปดิน้อง ดูดิ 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 เห็นไหม โอ้โห เป็นไง สุดยอดวะ อ่า เจ็ดห้า เข้มปัด เข้มปัด ครับผม ใส่ฟรียังต้องร้อง ขอชีวิต อุ้ย เอาดิ ไม่หมดอะ กระสุนไร้ขีดจำกัด กระสุนไม่จำกัดนะอืม เห็นไหมโอ้โหวันเนี้ย วันเนี้ยตัวเนี้ยมาแน่ ตัวเนี้ยมาแน่นอนผมบอกเลย ไอ ดี ศูนย์ ศูนย์แปดอะไร ศูนย์แปดสองเนี่ยมาแน่นอน สุด บอกเลยว่าคนนี้สุด อืม โอ้โหดูดิ สุดยังไงก็สุดคนนี้ ไปเทไว้ก่อนไปเทไว้ก่อน โอ้ดูดิ สุดไม่สุดอ่ะเออสุดไม่สุดอ่ะ คนนี้สุดไม่สุดอ่ะแล้วผมเล่นอะไรอยู่เนี่ย คนจะชิ่งตั้งนานนะแต่ว่าผมยื้อไว้ก่อน <laughs> ยื้อไว้ก่อน ดูเดี๋ยวดูทอยแฮมเมอร์ก่อนนะฮะ เอาแน่นอนอืม เชิงเขาได้จัด เขาเป็นเฟสด้วยอืมผมชิ่งแล้ว ผมชิ่งก่อนแล้วกันนะเออเดี๋ยว เฟสนี้ผมเททิ้งเลย ผมไปแล้วนะอืมเดี๋ยวจะเอาไว้เล่นบอสลุ้นบอสอีกตัวไหม ถ้าบอสตัวนี้มาก็โอเคแต่ว่าถ้าไม่มาก็คือเราแห้งเลยอืมอ่าลุ้นบอสก็ได้เดี๋ยวผมข้ามแป๊บนึง มา เดี๋ยวมาดูบอสตัวนี้กัน กับ สี่สิบสองของผม งวดนี้จะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่งได้อีกแน่เลย ไอ้นั่นแม่งได้อีกแน่เลย ชัดเลยแม่งไม่มาใช่ไหมอ่า มันไม่มาฮะ จริงๆไม่ว่าผมจะเล่นยังไง ไม่น่าจะมา อืม ไปละชิงดีกว่าครับผมท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็กินขนมไปเท่านี้กัน <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub ไปด้วยนะครับผมใครกดไลค์ก็ดีเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.